นี่ที่องค์พระเนี่ยย้อมนี่พ่อปู่นี่
ครับ
นะโมพุทธายะนะรือชาก็เป็นของหลวงปู่สายไป
อื
อันนี้ถ้าเป็นเมตตามหาลาภ
ม ครับ
โชคลาภนะนะ ส่วนข้างหลังนี่ก็ขึ้นด้วยอ่า ปิโย
ครับ
ปิโยเทวะมนุสสานังปิโยภมานมุตตโมปิโยนาคสุปันนานังปิยินทวิยังนะมามิหัง
อืมครับผม
เอาตั้งแต่ข้างบนยัดข้างล่างเลยขอบฟ้าเลย
ครับไล่เลยนะพ่อเนาะ
ครับอืม
ครับ
อันนี้
ครอบคลุมโชคลาภนะพ่อนะ
เขาเรียกเขาเรียกคาถาปิโยเขาเรียกคาถาปิโย
ครับ
เนี่ยกุมาโลวาตัวนี้ผู้ชาย
ครับ
อ่ากุมาโลวา
เป็นบทคาถาหัวใจกุมารทองเหรอครับพ่อเป็นเป็นคาถากำกับกุมารทอง
พลิพลิดา ฮะ คือกุมาร ต้องใช้ตัวนี้แต่ถ้าพวกถ้าเป็นเด็ก
ครับ
เป็นเด็กเด็กตัวจริงนั้นเขาจะใช้อีกอย่าง
ครับ อ
อ๋อื
ม
ขณะนี้นี่ปลุกเฉพาะกุมาร
ครับ ครับ
ครับ
แต่เวลาเราปลุกเราเรียกต้องต้องต้องใช้ตัวเลข ปลุก
อื
ปลุกกุมารด้วย
ม ครับ
นะไอ้พวกนั้นก็ต้องปลุกตามกำลังวัน
ครับ
อาทิตย์หกจันทร์สิบห้าอังคารแปดพุธ สิบเจ็ดพฤหัสสิบเก้าศุกร์ยี่สิบเอ็ดเสาร์สิบ
ตามกำลัง
ครับ
สามกำลังวันนะ
ตามกำลังวัน
<laughs> มันมันต้องต้องปลุก
คน ก็ต้องปลุกให้ถูกด้วย
ต้องให้ปลุกตามเนี่ยวันนี้เราทำปลุกวันนี้
ครับ